แล้วก็โอ้ยอันนั้นช้างเอราวัณอันนี้ก็คือช้างนอนตะแคง
ค่ะ
ประตูบุญครับผม
ค่ะเขาบอกคนไหนมีบุญรอดได้นะคะแต่ถ้ามีบาปรอดไม่ได้
อ๋อ
ห่วงลื่นนะคะค่ะประตูนี้ค่ะเราจะลอดเข้าไปทีละคนนะคะ เดี๋ยวกายจะเข้าไปก่อนเดี๋ยวจะย้อนแสงออกมาให้นะคะเวลารอดระวังหัวด้วยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อถ้าบาปรอดไม่ได้ เรามีสิทธิ์
บาปรอดไม่ได้
นี่เดินตรงกลางนะคะข้างอย่าเดินระวัง
เรามีสิทธิ์ที่จะรอดไม่ผ่านนะเนี่ย
ระวังหัวค่ะ
ก็ตัวใหญ่ ไม่ใช่อะไรก็ตัวใหญ่
อันนี้จะเป็นพญางูหินนะ
อ๋อ นี่จะต้องข้ามไปยางงูไปด้วย
ค่ะ
อุ้ย
ถ้าไม่ข้ามก็มาไม่ได้เปล่า
ต้องข้ามเนาะ
อันนี้จะเป็นหินม่านกลีบนะคะ ผ้าม่านเทวดา
พระม่านเทวดา
อันนี้จะเป็นเสาหลักเมืองลับแลเป็นหินก้อนใหญ่นะคะถ้าเรายืนฝั่งนี้ดูจะเหมือนพนมมือนะคะ
อ๋อนี่ครับ
นิ้วโป้งทางนี้
เหมือนเราไหว้
อ๋อดูจากเงา เหมือนคนพนมมือครับผม
เพราะว่าสมัยก่อนนี่พระอาจารย์เกจิดังๆมาภาวนานะคะหลวงปู่มั่นหลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนค่ะ
อ๋อ หลวงปู่มั่นก็มาภาวนาที่นี่
ค่ะเมื่อกี้ที่เราไหว้เมื่อกี้เป็นองค์จำลองของปู่นะคะ
อ๋อ
ลูกศิษย์เขาเอาขึ้นมา อันนี้จะเป็นหินปอดช้างนะคะส่วนด้านหลังเป็นม่านไทรย้อยเหมือนต้นไทรค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ อืม มันเหมือนต้นไทรเนาะ แสงก็จะกระพริบนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะเป็นแสงจากตะเกียงเจ้าพายุ
นี่เป็นองค์จำลองหลวงปู่ฤาษีตาไฟเป็นองค์จำลองนะคะที่เขามากราบบวงสรวงกันนะคะขอโชคขอพรที่นี่
สาธุ
ข้างในไม่มีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะถ้าเวลาหลงถ้ำนะคะต้องให้คนตาม
อ๋อก็คือถ้ามีเจ้าหน้าที่มาก็ปลอดภัยกว่าเพราะเขาเช็คใช่ไหม
เจ้า ค่ะเพราะว่ามันมีนอกเส้นทางเพราะบางเส้นทางที่ก็ไม่ได้สำรวจเจ้าหน้าที่ก็ไม่เคยเดินนะคะไม่เคยพานักท่องเที่ยวเดิน ก็อยากให้มาเที่ยวค่ะเพราะว่า
มาได้ทุกทั้งปีเลยใช่ไหมหรือไง
จะมาเปิดได้ทั้งปีที่ถ้ำเชียงดาวนี่ก็เปิดทั้งปีจ้ะมาเที่ยวมาชมมุกไกด์มาเที่ยวที่ถ้ำมาดูหินงอกหินย้อยข้างใน
เนาะ